โอ้ยโอ้โหมันตีผมสองสามทีเองเดี๋ยวดิ เฮ้ยเปลี่ยนตัวไม่ได้
状況は見ての通り。
เออโอ้ย
秀吉たちが寝返った。
ไอ้บ้าไอ้
奴らを近づけるな。
กดอันติก็ไม่ได้อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้เราจะเล่นเกม WARRIORS OROCHI ภาคที่
石田三成の軍勢は
4 Part ที่ 36อิชิดะมิซึริและกองทัพของเขาพ่ายแพ้ต่อกองทัพพันธมิตรยังไงซะการโจมตีทั้งหมดก็เป็นเพียงกลอุบายเพื่อล่อให้อาทินาและแอเรียส
連合軍の前にあっけなく敗れた。だがそれはアレスやアテナを欺く策。三成はどうしてもこの機に
มิซึนาริกำลังมองหาโอกาสที่จะติดต่อกับพวกมนุษย์
連合軍と接触したかったのである。連合軍に下った
โอทานิโยชิสุกุและมาเอดะโทชิเยะยอมจำนนต่อกองทัพพันธมิตรและมอบแผนที่ของปราสาทโจผีซึ่งเป็น
大谷吉継と前田利家はとある地図を差し出す。そこにはアレスと組む曹丕が所有している城が描かれていた。
ผู้ร่วมมืออีกคนหนึ่งของแอเรียส ยึดครองอำนาจดินแดนโทโยโทมิ
その城の近くには
ฮิเดโยชิ
三成の
และมิซึนาริ
主豊臣秀吉の領地がある。すべての情報を見た島左近は
ก็อยู่ใกล้ปราสาทนั้น เมื่อได้เห็นข้อมูลทั้งหมดนี้ ชิมะซาคอนจึงเป็นผู้นำในการโจมตี
自ら出陣を志願。地図に描かれた城を目指して進軍する。
และเดินทัพไปยังปราสาท ที่อยู่ในแผนที่ณจุดนั้นเป็นไปได้มากที่สุด
この時点で三成の意図を理解していたのは
เขาเป็นเพียงคนเดียวที่จะเข้าใจเจตนาที่แท้จริง
彼一人だった。
ของ มิซึนาริ
敵はまだ防備を固めきっていない様子。
ศัตรู ไม่ได้เพิ่มการป้องกันเลย
我々がいきなり攻め込むとは
พ วกเขาคงคาดไม่ถึง
思っていなかったのだろうな。
ว่าเราจะโจมตี
ここまではうまく運んだが、
ตอนนี้ทุกอย่างก็เป็นไปตามแผน
悪いが、
ข้าต้องขออภัยด้วย
俺たちは三成から別の依頼を受けている。
แต่เรื่องของมิซึนาริ ให้พวกเราจัดการเถอะ
少し外させてもらうぞ。
そもそも俺たちが最初から一緒に戦ったら
ถ้าเราสู้ฝ่ายเดียวกันมาตั้งแต่แรกมันคงจะน่าสงสัยเกินไป
怪しまれるしな。用事が済んだらすぐ合流するぜ。
ข้าจะกลับไปก่อนแล้วกัน ก่อนที่เจ้านั่นจะรู้ตัวเข้าใจแล้ว
わかりました。それじゃ全力で曹丕さんの城を落とすとしましょう。
เราจะทุ่มเทกำลังเพื่อยึดปราสาทโจผีมาให้ได้ มิซึนาริฮิเดโยชิ
やはりあそこは曹丕さんの城のようだな。予定通り
จ้าจ้าจ้า อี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 
攻め込むとしましょう。
เออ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 เอาเอา
なぜ奴らが
เอาเออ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 
光徳、
นั่นใครเอ่ย
城の守備を任せる。
มาชืบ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 ยี่ อีอีอี
にしても最近、三成殿の様子がおかしい。
เออ อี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  อย่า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 
義継殿の敵に捕まり予感知らず。
เออ
嫌な予感するぜ。
เออ เออเออเออย่า ไม่แรงเลย เอาเดี๋ยว เอา เออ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 
孫権さん、
เฮ้ย
本陣の守りをお願いしますよ。この後、多分敵が来るんで。引き受けた。
เรียบร้อย ทางนู้น
私が行こう。孫家が力を合わせて守りきろう。
จะไป รอแป๊บ
俺に勝てると思ってんのか。
ไม่โดน อย่า เอา เอ้ตัวบัฟเหรอตัวบัฟเหรอ บัฟเหรอฮ่า เอาตัวทองมา เอาไอ้ตัวนั้นน่ะเอาอยู่นู่นทำไมมันไม่วิ่งตามมาล่ะ ยืนเฝ้าตรงนี้ตลอดชีวิตหรือไง ฮึ แล้ว หายออก เอ้ย เออ อี ฮึ ฮึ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  ฮึฮึ อย่า สุดยอด ไปกัน เข้าประตูงั้นเหรอ เปิดก่อนได้เปรียบเอาไปเลยแดงทั้งทีม เอา จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อน อย่า ไปไหนแล้ว อย่า โอ้ยโอ้ยใครอ่ะเอา โอ้โหโหดจัด โหดนักกับมึงอะฮะ เมื่อไหร่โจโฉจะออกมาสักที มีแต่ลูกน้อง ตายเหรอ มาแล้วจ้าโอ้ยเอา เย่ ตัวเฝ้า เรียบร้อย เก็บไม่ได้นี่หว่าเต็ม ยืด อย่า จงดูข้าอี อา ข้าใหญ่ เลือดก็ยังลดกระจึงหนึ่ง โอเคเก็บอีกคนหนึ่ง ทางนี้ เอาไปโอ้กระตุกโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาเหรอดิเตียน อย่า เอา โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยมองไม่เห็นเว้ย กินนี่ซะ
我が策では止められなかったか。
หมด เกลี้ยง
俺も一度引くしかないか。さて、そろそろかな。
เวลอัพรัวๆ ออกมา
遅れてすまんの。無事だったか、曹丕。
เออ เออเออเออ
城内まで侵入されているようだ。
อย่า ออกมานายท่าน ข้ามารับแล้ว
無駄口はいい。援護する気があるなら迅速に動け。
เออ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 
秀吉、
เดี๋ยวชิ
そのまま敵を囲み、本陣を落とせ。
เอาละ
言われんでもそのつもりじゃ。
เออ
皆頼んだね。
ทุกคนขอฝากด้วยเนอะ
出ましですな。
ฮ่า
た通りだ。全軍交代、本陣を守るんだ。
โอเค ระหว่างรอมา
ほんと、
เอาชิโยมาสา
あんたがいてくれてよかったわ。奥の手を出さずに済みそう。
เจอกันอีกแล้ว
左近、
เออเออเออ
お前は三成の軍師。
เออ จ้าอย่า
共に秀吉様を支える仲間だろう。だとしたら俺の行動は間違っちゃいません。
อย่า โอ้ย เอาไปฮึ ฮึ สุดยอด
左近、
แรงสุด
本陣は孫の兵が守っている。
เออ
全軍で援護する必要はないだろ
อะไร จะเอาหรือ
う。いや、
นี่ไงเรา
とのことです。清正さんや正則さんには
เออ อย่า
何も明かしてないはず。
โอ้ย ธนูเยอะธนูโอ้ยโอ้ย
そうなると彼らは本気でこっちを攻めてくるでしょう。
โอ้ยเอ้า โอ้โหตีแค่2 คำทีกูตายแหละ
秀吉、
อ่ะเอาใหม่
そのまま敵を囲み、本陣を落とせ。
ไปเก็บคิโยมาตะ
言われんでもそのつもりじゃ。
เออ
皆頼んだね。
ทุกคนกลับบ้านด้วยนะ
お出ましですな。思った通りだ。
เราไปเราไปฮึ
全軍交代、本陣を守るんだ。
โอ้ เมื่อกี้เห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ยโดดลงมาอย่างนี้เลยเหรอ สมก็เป็นกองทัพเทพ บินลงมาจากฟ้าเออเออคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว
お前は三成の軍師。
มาเดี๋ยวคิโยมาสะ
共に秀吉様を支える仲間だ。
ไหนไอตัวที่ฆ่าเราเมื่อกี้โอ้ย
だとしたら
เอาใช่ไหมฮือ
俺の行動は間違っちゃいない。
ฮ่า
なんだと。
เออเออเออ
左近、
เออ
本陣は左近の兵が守っている。
ฮือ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 
全軍で援護する必要はない。いや、
เออ แรงจัง
とのことです。
โอ้ย
清正さんや正則さんには
โอ้
何も明かしてない。
ตาคอนสกิลน้อยจังเว้ย
そうなると
เออ
彼らは本気でこっちを攻めてくる。
ตายแค่นั้นแหละ
清正、
มีคนบุกฐานด้วย
一旦下がる。
จะเข้าไปช่วยยังไงวะทางนี้
素晴らしき活躍よ。
เราไป
お前が味方にあることを幸運に思うぞ。
เออ มาแก๊สเต้
私が行こう。
จิ๋วยี่ <coughs> ถือกระบองเป็นตุนหงอคงเลย
増援を出そう。これで左近たちに勝ち目はない。
กำลังไปรอไปแล้ว
俺に歯向かった罪を思い知る。
มันคุยกันชิวเนอะอยู่ในนั้นอ่ะปลอดภัยโถ่เอ้ย
左近たちはこの城のことを知ってたみたい。
แน่จริงออกมาเด ตูมเดียวหายเนี่ย
三成もここに敵が来ることを分かってたよう
เราใช่ไหมใช่เรานั่นแหละ
もう
<laughs> เก ตายไปรอบหนึ่งด้วย
みんなで隠し事して。だったら
ลงไปโอ้โหบุกมาถึงนี่เลยเหรอ เอา เออ
あそこに敵がいるわよ。
เออ เออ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  เออเออเออ
なかなか威勢がいい。この孫軍団が相手をしてやろう。
ตาย เอ้
これもお仕事なんで。
หมดไหมยังไม่หมด เหลือมุซา เรียบร้อย อืม ฮึฮึฮึ
それで
ฮึฮึ โอเค
奴らがいつまで耐えられるか
เคลียร์ป้อมสำเร็จ
見ものだな。
ชแวบ ทางนี้ตัน
敵の勢いも侮れませんね。
มากันไม่หยุดไม่หย่อน
その方がやりがいもある。
กองทัพเราไม่ทำอะไรเลยนอกจากยืนอยู่เฉย
オラの力見せつけてやれ。
ไม่ตายเถอะ
そうだな、親父。
อ๋อลงมา
正則、
อืมอืมอืมฮึฮึ
一旦引け。
ฮึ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  ฮึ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 
あなたの暴れる姿を見ていると来
ไอ้ไอ้ไอ้
るの。
โอ้ย
私も。
เอา
あなたたち
ข้านี่แรง
三成と一緒に何か企んでるでしょう。
อีอีอี อี เออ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  เออเรียบร้อย อยู่ข้างบนช่างมัน คุ้มกัน ไม่มีใครมาแล้วเนี่ย ปล่อยผ่านก็ได้เนาะ เราไปเคลียร์จุดอื่นดีกว่า จุดที่ ไอ อยู่ฝั่งขนุนอ่ะเดี๋ยวพวกอะไรก็ตายซะ มาเว้ย
我が知略に挑もうとは。
ฮึฮึโอ้ย อืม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  อืมอืม เวลาก่อนแผนที่จะเริ่ม คืออะไรอ่ะ เอา เย่ เออเออเออ เออเออเออ โอเค
私が負けただと。素晴らしき活躍よ。お前が味方にあることを幸運に思うぞ。
ไปไม่ได้อ่ะ เข้าไปยังไงเล่า
敵将、そこを動くなよ。
อืม อืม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  เอาไปอีก
時間はだいぶ稼げたな。
เออ เย้
どうだ、左近。
อืม
そろそろ頃合いでしょうか。
ทำไมไอ้หมอนี่อึดจังอะ ดูดิมันไม่ตายอ่ะ เอาละครับที
敵は後退したな。よくやったではないか。
ならば褒美をもらいたい。
まあいいだろう。何が望みだ。
あの男の力だ。秀吉様こそが人の王。ならば俺と同じく、あの男も秀吉様に忠誠を誓うべきであろう。
それは。
気まずそうな顔じゃな。もしやあいつにも同じ約束をしとったんか。
だから言ったであろう。その浅はかさはいずれ白日のもとにさらされると。
わしら人間はお前たちにとってはただの駒。一体本当は何をしようとしとるんじゃ。
余計なことを聞くな。逆らうな。もう貴様になど用はない。
秀吉様、
สวย
ここは私が抑えます。
ทำไมไม่ให้ดูตอน
よっしゃ、分かったで三成。
<coughs> มิซึนาริแปลงร่างบ้างเว้ย
左近たちと協力してアレスを撃つんじゃ。
เปิดได้ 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 ฉันมาช่วยแล้วหัวหน้า ประตูกระจิตหนึ่งเปิดไม่ได้
嫌な予感が当たったな。
เวทอยู่ข้างในแต่กูเข้าไม่ได้อยู่ดี
最初から三成殿が裏でいろいろ動いてたんだろう。
ให้ตายเถอะ <coughs> รีบเปลี่ยน
誰が敵に回ろう、
ว่าง
なすべきことは変わらぬ。
มาใครจะหือ
曹丕殿は必ずお守りする。
เข้ามาเด้ อีกแล้วเหรอ บังเต็ก
遅れて申し訳ございません。
โอ้ย โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โหมันตีผม2-3 ทีเองเดี๋ยวดิ เฮ้ยเปลี่ยนตัวไม่ได้
状況は見ての通り、
任せて。
秀吉たちが寝返った。
โอ้ยไอ้บ้าไอ้
奴らを近づけるな。
กดอัปติก็ไม่ได้อะไรวะเนี่ย เอา
裏切り者は厳正に処罰いたします。
ยิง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 ไม่โดนเลย
私が行こう。
アレス、
เจอถ้าเอากดท่าไม่ออกโอ้ย
わがままな子はお仕置きだよ。はい、
เอาไปอีก
みんな行くよ。
私が行こう。
นี่ ยาฮ่า
三成の態度を見て察したんだ。それに比べて俺たちは頭に血が上っていたな。
เอา
秀吉が寝返ったところで我らの優位は揺るがん。
ลิเตียนไอโหด
全ての兵を出せ。
อย่า
奴らを殲滅しろ。あいにくだが、
ไปได้แล้ว
お前たちの兵はもういない。
เอา โหติเหรอใจเย็นใจเย็น กูกดก่อนกูรอด
アレスの伏兵は片付けたぞ。あとは残っている連中だけだ。
ไม่โดน
こそこそ動く必要はねえな。
เอาไว้
きり暴れてやんぜ。
よくやってくれた。
ฮ่า
ありがとうございます。
อยู่ไหนวะ
年
ไปไหนแล้วอ๋อ โอ้ย
ってバカじゃ
โอ้ยโอ้ย
まるでクマだぜ。
โอ้ยเก่งอะไรนักหนาแล้ว
そんなことまでピンと。
เอา อ่า
少々気品が足りませんね。
เออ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 
この私が
เออ
優美な戦いをお見せしましょう。
เอาเอาเอา เอาเอาดิเอาดิ
また結構な男だけど、
เอา
性格にない。
ตูมงานไรเดอร์คิก
サク、
เอาไปเอาไปเอาวัด
お前たちで
เออเออทำไมมันโดดข้ามไปข้ามมา เออโดนสักทีเหอะ
わかりました。
ออดเยี่ยม
必ずや成し遂げましょう。
มา
<coughs>
โดนซะเอง แอเรียสเหรอ ฮะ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  โอ้เออเออไงหัวหน้า อืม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  คอมโบน้อยจัง เออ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  โดน โดน เรียบร้อย เทพแล้วไง
わかったよ、お前様。
มา
けど
เล่าปีเอ้ยโจผี
無理しちゃダメだよ。お前様がやられたらおしまいなんだからね。
พูดผิดชื่อได้ไงวะ เออ ฮึฮึอย่า
ここは
เรียบร้อย
私には
ยังไม่จบด้วย
まだなすべきことがある。
ไปกันต่ออ้าวจบแล้ว นี่ก็ยังไม่จบ
左近、
ซาคอน
義継、
โยชิสโกะโทชิเยะ
利家そして皆、
แล้วก็ทุกท่าน
協力に感謝する。
ขอขอบคุณ
いや
เอ้ย
アレスの二枚舌は分かっとったんじゃが、
ข้ารู้ว่าแอเรียสเป็นคนเจ้าเล่ห์และโกหกข้าแต่เทพเจ้าเหล่านั้นมีพลังอำนาจ
奴らの力は凄まじい。危険を抱えると動くことができんでな。
เมื่อพิจารณาถึงความเสี่ยงข้าจึงไม่อาจเคลื่อนไหวได้นะ
確かに。
เห็นได้ชัดว่า
かつて龍禅は人質として囚われていた。
เล่าเซียนก็ถูกจับเป็นเชลย
秀吉殿もそうなるか、
เหตุการณ์เดียวกันอาจจะเกิดขึ้นกับท่านฮิเดโยชิ
もしくは消されるか。
หรือแย่กว่านั้นไม่ว่าจะอย่างไร
いずれにしろ、ろくなことにはならんだろうな。
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่ถูกต้อง
ああ、だからお前たちの助力が得られるよう
นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไม
一計を案じたの。
จึงเสนอแผนการนี้โดยขอความช่วยเหลือจากพวกท่าน
神たちがどこで聞いているかわからないので相談すらできなかった。
แม้ว่าเราจะคุยกันไม่ได้เพราะไม่แน่ใจว่าเทพเจ้าฟังอยู่หรือไม่แต่ท่านฮิเดโยชิ
秀吉様は好きにしろと任せてくださった。
ก็บอกให้ข้าทำตามที่ต้องการ เจ้าโกหกข้าสินะเจ้าหัวโต ถ้าหากเจ้าบอกเราเกี่ยวกับเรื่องนี้
正則
มาซาโนริ
お前に教えれば
แผนการนี้คงพังทันที ถ้าเราบอกเรื่องนี้กับเจ้าที่พวกปากโป้งมิซึริตัดสินใจถูกแล้ว
察するべきだ
เราควรสังเกตการว่าเกิดอะไรขึ้นโดยตัวเอง
それにしても
ข้า คิดว่าอาจจะพอมีวิธีอยู่บ้างนะ แต่พวกเจ้าคงจะทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้เล็กน้อย แต่เราก็ ทำสำเร็จโดยที่เทพเจ้าไม่รู้ตัว ใช่แล้ว ข้าดีใจที่ทุกอย่างออกมาดี ข้ารู้ และสิ่งนี้สำหรับเจ้าถือเป็นของขวัญแห่งมิตรภาพ นี่อะไร แผนที่งั้นเหรอ เหมือนจะเป็นแผนที่ที่ซูสจะปรากฏตัว ข้าได้ยินแอเรียสกับอาทีน่าพูดว่า ใกล้จะถึงเวลาแล้วน่ะ โอ้ สมก็เป็นภรรยาของข้า ท่านหญิงเดเน่ แต่ฟังเทพเจ้าพูดคุยกัน ดีจริงๆนะที่พวกเขาไม่เห็นท่าน แต่นั่นช่วยได้มากเลย ตอนนี้เรา ก็วางแผนการต่อไปจากข้อมูลนี้ได้ มาแล้ว โอโยโทมิฮิเดโยชิ อาเค ชื่ออะไรนะมิ อิชิดะมิซึนาริ เนเน่ คัต คิโตะคิโยมาสะ ฟุกุชิมะมาซาโนริ อ้าวหมดแล้ว ระดับ A โอ้โห ต้อง 1,800 ขึ้นไปถึงจะได้ S โอเคย่อย ขาย ย่อย เก็บไว้เอ้ยไม่ต้องเก็บมีสีทองละอันนี้ก็ ย่อยย่อยย่อย ย่อย ย่อย ย่อยให้หมด นี่อะไรอ่ะปืนใหญ่เหรอ ย่อยซะ อันนี้ก็เก็บไว้2อันโอเค เดี๋ยวดิ เป็นไง มีต่อไหม น่าจะมี ในที่สุดซุดก็ใกล้จะมาถึงแล้ว นี่คงเป็นโอกาสของเราที่จะถามเหตุผล เหตุใดจึงสร้างโลกนี้ขึ้นมา ข้าเคยถามเรื่องนี้กับแอเรียส แต่เขาบอกให้ข้าดูแลเรื่องของตัวเองไป บางทีเขา อาจจะไม่รู้ว่าพ่อของเขาต้องการอะไร
ゼウスとゆっくり
วิธีที่ดีที่สุดคือการคุยกับซุดโดยตรง หรือไม่ โดยไม่มีเทพเจ้าคนอื่นรอบๆข้าแน่ใจว่าพวกเขาต้องมาขัดขวางเราแน่ เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็ต้องไปถึงจุดที่สุดปรากฏตัว
神との闘争、
ข้าจะสนุกกับการต่อสู้กับเราทวยเทพ
楽しみ。
今回はこの秀吉にお任せあれ。
ท่านปล่อยให้ข้าเป็นคนจัดการได้หรือไม่
散々迷惑かけたで、
หลังจากที่ข้าก่อเรื่องและสร้างความเสียหายมากมายข้าจะพิสูจน์คุณค่าของตัวตนเอง
ここらに役に立つとこ見せとかんと。じゃが、わしの配下だけじゃちょっと心もとない。
กองทัพเล็กๆของข้ามันคงจะไม่เพียงพอนะ
使える書を少し貸してもらえると助かるんじゃが。
พอจะมีใครให้ข้ายืมพลังบ้างไหมก็จะขอบคุณมากเลยล่ะ
ああ、もちろんだ。
แน่นอน
秀吉殿、
พวกเราจะร่วมมือกันท่านฮิเดโยชิ
よろしく頼む。
皆さん、我らの領地に敵が攻めてきたようです。
ทุก คนศัตรูกำลังโจมตีดินแดนของเรา
この岳文賢、まずは捨て駒となり
ข้า จะโจมตีพวกมันก่อน
突撃してきます。
待て、学信殿。
รอก่อนท่านกักจิน
この馬毛機が務めよう。
ให้ข้าได้เป็นทัพหน้าเถอะนะ เดี๋ยวแด
この男福島以外。
มาซาโนริผู้ยิ่งใหญ่มักจะรบก่อนเสมอ
皆さん、
เช่นนั้นทุกท่านเชิญเถียงก็ตามใจชอบ
どうぞ好きなだけ揉めていてください。その間に一番槍は
การโจมตีแรกจะเป็นของข้า
この井伊の赤鬼がいただきます。
นักรบเกราะชุดแดงแห่งอี ไปนะ เฮ้ยนาวสะหยุดก่อน ข้าไม่ปล่อยให้เจ้าทำตามใจหรอก
大丈夫か。
จะมีปัญหาไหม
心配だ。
ก็อาจจะ
我らも急ぎ向かわん。
เราก็ควรรีบไปเหมือนกันตัวละครเริ่มเยอะ <laughs> โอเคมาดูความสัมพันธ์ก่อนละกัน สักเล็กน้อยใครดีอะ รอบที่แล้วเรา เป็นตัวผู้หญิงใช่ไหมรอบนี้เราเป็นตัวผู้ชายบ้าง ใครดีเว้ย มาซามุเนะ
女子、これから戦は激しさを増す。
การต่อสู้จะยิ่งเข้มข้นขึ้นสาวน้อย
危ないゆえどこぞに隠れているがいい。
ข้าแนะนำให้เจ้า ไปซ่อนตัวให้ห่างจากอันตราย
もう子供扱いしないで。
อย่าทำเหมือนข้าเป็นเด็กนะ
ちゃんと戦えるもん。
ข้าสู้ได้เหมือนกันนะ
貴様が大丈夫と思うても
เจ้า อาจจะคิดว่าไม่เป็นไรแต่คนรอบข้างของเจ้าเป็นห่วงเจ้าและความปลอดภัยของเจ้า
周りの者が気を使うのじゃ。怪我でもしたらどうするとな。
เกิดอะไรขึ้นจะทำยังไง
でもじっとしてられないもん。
ข้าไม่ยอมนั่งอยู่เฉยๆหรอกนะ
様もあなたも頑張って戦ってるんでしょ。
ท่านและท่านจิวยี่กำลังต่อสู้อย่างกล้าหาญ
それに
ท่าน
怪我しちゃう時だってあるでしょ。
อาจจะได้รับบาดเจ็บเช่นกันท่านรู้ไหม
それはまあそうじゃが。
เรื่องนั้นมันก็จริงอยู่
だったら私も
แล้วข้าก็อยากจะไปกับท่าน
一緒に笑って戦って怪我するんだから。
ข้าอยากจะหัวเราะต่อสู้เจ็บปวดไปพร้อมกับท่าน
待ってるなんて嫌なの。
ข้าเกลียดการรอคอยอยู่ข้างสนาม
バカめ、
เจ้าเด็กดื้อ
この政宗がおる限り
ขณะที่ข้ายังอยู่
貴様のような女子を傷つけさせんわ。
จะไม่ยอมให้สิ่งใดมาทำร้ายสาวน้อยอย่างเจ้าเด็ดขาด เอ๊ะ
そうなの？
จริงเหรอ
じゃあ政宗様の近くで戦おう。
ถ้างั้น ข้าก็จะสู้เคียงข้างกับท่าน
そうすればみんなにも心配かけない。
แล้ว ก็จะได้ไม่ต้องมีใครกังวลเนาะ
なんでそうなるのじゃ、バカめ。
นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าหมายถึงเจ้าเด็กดื้อ <laughs> เหมือนทะเลาะกันมากกว่านะ โอเคขอจบเพียงเท่านี้ครับยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมเดินไปเจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ต้องไปอัปเกรดใหม่อีกแล้ว